Easy Card ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มากันในกิจกรรมใหม่เนาะนี่นะครับผมซึ่งเป็นบอสใหม่ที่เปิดมาหลังจากการทำ quest เสร็จนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขต่างๆนะครับให้เราตีกับบอสตัวนี้เนาะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นการเอาชนะบอสตัวนี้นะครับ1 2 และ 3 ครั้ง อันนี้ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะครับแค่ตีให้ชนะเฉยๆเนาะ3 ครั้งนะครับอีกอันนึงนะครับที่ผมเพิ่งผ่านไปก็คือเอาชนะโดยไม่ถูกการโจมตีของ Mask of Terror นะครับผมก็คือมันจะเป็นการ summon หน้ากากออกมาแล้วก็บีบหน้ากากตบเราเข้าหากันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปตีให้ดูแล้วก็พยายามวิ่งวนให้มันออก skill นั้นเนาะอีกอันนึงนะครับผมซึ่งเป็นอันนี้เนาะก็คือการโจมตีระยะไกลมันจะทำให้ Mask of Terror เนี่ยออกมาบล็อกการโจมตีนะครับผมก็คือให้เราชนะโดยที่ห้ามโจมตีระยะไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นธนูหรือเวทนะครับให้เราใช้ตัวระยะประชิดชนะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปลองตีให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมจะพยายามวนให้มันออก skill หน้ากากที่มัน summon ออกมาตบเราก่อนนะครับผม แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือห้ามโจมตีระยะไกลใช่ไหมครับผม
火を吹け。
พยายามวิ่งวนก่อนนะครับผม นี่อันนี้นะครับผม
早く。
ก็คือห้ามโดนนะแต่ว่าผมโดนไปแล้วนะครับผม ดูใหม่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมวนดูอีกรอบนึงนะครับ
やるね。それ。元気出してよ。
นี่อันนี้นะครับผมนี่ให้เราแดชแบบนี้นะครับแดชจังหวะที่มันจะตบพอดีนะครับ
早く。
หรือว่าหน้ากากพุ่งชนอันนั้นก็น่าจะนับนะครับเพราะว่ามันเป็นการโจมตีจาก Mask of Terror เหมือนกันนะครับผม
それ。
ก็คือเป็นหลบการโจมตีจากการใช้หน้ากากโจมตีนั่นแหละนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็คือชนะโดยที่ว่าห้ามให้หน้ากากเนี่ยออกมาบล็อกการโจมตีของเรานะครับผม
早く。
ก็คือห้ามโจมตีระยะไกลนะครับให้เราโจมตีระยะประชิดในการเอาชนะเนาะ อุ้ยตะกี้ผมเผลอเอาบาบาร่าโจมตีนะครับดีที่หน้ากากมันไม่บล็อกเนาะ
わめきなさい。
อ๋ออันติ
全力攻撃だ。
熱々でしょ。
結束せよ。それ。ジャッジメント。ふっ、やっ、早く。
ミュージックスタート。
憲兵、王は立つ。わめきなさい。へい。それ。それ。砕け散れ。よっ。そこ。
料理の時間だよ。
へい。ジャッジメント。
นี่นะครับเมื่อสักครู่นะครับผมก็ชนะการโจมตีตัวนี้เนี่ยโดยไม่ใช้การโจมตีระยะไกลหรือว่าไม่ให้หน้ากากมันออกมาบล็อกการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับผม ก็คือจะผ่านอันนี้เนาะ ส่วนการหลบหน้ากากห้ามโจมตีนะครับผมก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับแดดหลบในจังหวะที่มันตบพอดีนะครับไม่รู้ว่ามันนับ skill ที่ว่ามันใช้หน้ากากพุ่งชนหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าพยายามอย่าโดนการโจมตีของหน้ากากแล้วกันนะครับสำหรับเงื่อนไขนี้เนาะแต่ว่าผมผ่านไปแล้วนะครับผมแล้วก็เอาชนะ3ครั้งนะครับซึ่งผมก็ลงครบ3ครั้งพอดีในตานี้เนาะนี่นะครับก็จะครบทั้งหมดแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม
私とセピロス剣術について学び。
ส่วนของรางวัลในบอสตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Marionette Core นะครับไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรเนาะน่าจะใช้อัพตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเงื่อนไขในกิจกรรมของบอสตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
悪くないわね。